สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ป้าคำใสจะมาทำคลิปนะคะ ก็ดูอันนี้แล้วก็โอ้ยคิดถึงนะคะ คิดถึงที่บรรยากาศเนาะนะคะ ที่องค์ปู่องค์ปู่ของเรานะคะ องค์ปู่เราที่เอามาจากกกอกเนาะนี่ค่ะ เอามาก็ตั้งไว้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ องค์ปู่ ก็เป็นอย่างนี้เนาะ ก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลยนะคะ คิดถึงเพื่อนเพื่อนก็คิดถึงเพื่อน ที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ ตรงนั้นก็ยังจำได้อยู่นะคะ บางทีฝนตกก็ <coughs> มานะคะเนาะตอนนั้นมาก็ฝนตกเห็นลุงช่างเอาสังกะสีกั้งป้าคำใสยังไม่มานะคะ เพราะว่าลุงช่างจะมาก่อนแล้วก็กลับไปนอนอยู่ที่บ้านป้าสาเนาะตอนนั้นนะมีพ่อฟื้นมีไทยบ้านนอกนะคะ แล้วก็ชัยชัยบชัยชัยชาแนลบตอนนั้นนะคะที่มาแล้วก็เนงไม่ได้เข้ามา <coughs> แล้วพอขายผ้าหมดนะคะป้าคำใสขายผ้าหมดก็มีช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะคะ ไปขายแล้วก็ขายหมด หมดแล้วป้าคำใสก็มานะคะ แต่เขาก็ยังส่งของมาให้อีกนะคะ ก็มามาก็อยู่ครัวกลางนั่นแหละค่ะ ยังยังไม่ได้สร้างอ่า ห้องนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดี อ่า สร้างห้อง อ่า ให้ไทยบ้านนอกเด้อกับหมวดฟื้นเด้อนะคะ แล้วก็อยู่ๆก็ สร้างเสร็จก็มีคนจะเอานะคะ ก็ <coughs> คือ ไทยบ้านนอกก็ไม่ได้อยู่หรอก พ่อฟื้นก็ไม่ได้อยู่หรอกค่ะ มี มีคนอยู่ แล้วก็ป้าคำใสมาก็ไม่มีที่นอนลุงก็จัดให้เข้าไปนอน อ่า ที่ว่า อ่า เป็นห้องพ่อหมวดฟื้นเด้อนั่นแหละนะคะ อยู่ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกค่ะ ตอนนั้นก็กางเต็นท์นะคะ แล้วก็อยู่กันก็ มี เอ่อ คนหนึ่งมาอยู่แทนนะคะ ก็ เป็นเจ้าข้าวเจ้าของ แต่ว่าป้าคำใสมาคิดดูทบทวนแล้วนะคะ ที่ป้าคำใสเห็นในตาป้าคำใสน่ะ คือถ้าเอาเปรียบเพื่อนเยอะๆ มันจะมีอันเป็นไปนะคะ <laughs> เนาะ ก็ ก็ไม่ ไม่เห็นชาติหน้าหรอก เห็นชาตินี้แหละ ใครทำอะไรไม่ดีก็ ทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ ป้าคำใสว่าถ้าแบ่งปันกัน ไม่ใช่ว่าคนนั้นรวยคนนี้จนมันเท่าเทียมกันนะคะ มาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราก็ทิ้งบ้านเรามา เราก็จิตใจจดใจจ่อ แต่พ่อฟื้นนั้นเอาล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เข้ามาด้วยใจป้าคำใสถามชัดเจนแล้วก็มาด้วยใจ ก็ถ้าเขาไม่สบายเขาจะหลบอยู่นะคะ ถ้าเขาได้ เอ่อ ถ้ามีแรง ถ้า สุขกายสบายใจนะ เขาจะออกมาทำแบบ เต็มร้อยเลย ไม่ ไม่ใช่ว่าทำแปดนาทีแล้วหาย แปดนาทีแล้วหาย ไม่ใช่ค่ะ <coughs> ช่างดำก็มาค่ะ แต่ว่าป้าคำใสคิดว่าเหมือน เอฟ ซี ที่ เอ่อ โทรมาหรือว่ามามันก็ อ่า เหมือนคำที่เขาพูดจริงๆนะคะ คือคนเรามาอยู่ตรงนี้น่ะ ถ้าแบ่งปันกันนะคะ คือคนไหน เอ่อ ที่ว่าได้เต็มๆนี้ก็คือ ถ้ามีลำน่ะ เราก็ได้เต็มๆ เราไม่ได้ลงทุน อย่างเสื้อผ้าป้าคำใสนี้ไม่ได้ขายมันก็อย่างนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือกลุ่มแม่บ้านส่งมา ป้าคำใสไม่ได้ซื้อนะคะ ส่งมาหรือเขาไป ถ้าคนไหนไป อ่า ใกล้ อ่า นครพนม ถ้าไปนครพนม ป้าคำใสจะฝากเขาไปนะคะ ฝากเขาบอกว่าเอามาให้ด้วย ไม่ต้องส่งมันเสียเงินนะคะ เสียค่าส่ง ก็มาก็ขายก็อย่างนี้ ถ้ามันฝนตกนะคะ ถ้าลำนี้ได้เต็มๆนะคะ ถ้าหมุนเวียนจริงๆน่ะ มันได้เท่าเทียมกัน คือที่ว่าอ้างว่า เอฟ ซี ระบุมา เอฟ ซี ระบุมานี่มัน ไม่ใช่ค่ะ ป้าคำใสคิดแล้วมันไม่ใช่เลย อ่า ดูดู ดูก็รู้นะคะ ถ้าเล่นพรรคเล่นพวกก็คงจะไม่นานนะคะ คนมันยิ่งน้อยไม่นานหรอก ป้าคำใสว่ามันต้อง อ่า แบบว่าถ้า ถ้าจะอะไรก็จะเอาคนเดียว เอาคนเดียวก็คงจะได้อยู่คนเดียวนะคะ เนาะ ป้าคำใสว่ามัน นับวันแล้ว ถ้าเราสามัคคีน้อย แต่เราสามัคคีจริงใจต่อกันหน้า หน้าหลังก็เหมือนกันนี่ มันดีค่ะ คือมันจะอยู่ยงคงกระพันถ้า อ่า แบบว่าเลือกที่รักมักที่ชังนี่ก็คือผ่านใครก็เลือกเอาเลือกเอา อ่ะ ไม่หมุนเวียนนี่ป้าใส่ว่าอยู่ไม่นานหรอก คนต้องเหลือน้อย ส่วนมากจะเหลือแต่ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายอาจจะหาย ป้าคำใสดูแล้วว่าผู้ชายต้องหายอีกนะคะ ต้องหายไปอีกสองคน แต่ก็ อ่า บางครั้งก็ เอฟ ซี บางคนเขาก็บอกว่าหายก็มีคนใหม่เข้ามา มีค่ะ มีอยู่ แต่จะจริงใจแบบ อ่า ที่เคยมาตั้งแต่แรกนะ คงจะยากนะคะ แต่ป้าคำใสก็พูดได้แค่นี้นะคะ ตอบได้แค่นี้ก็ฟังตามคลิปป้าคำใสนี่แหละ ก็มีแต่พูดอย่างนี้แหละ แต่ป้าคำใสก็ไม่อยากพูดมากหรอก ก็แค่นี้นะคะ คือหมวดฟื้นนี้เขาไม่ได้ทำแบบ อ่า หน้าไหว้หลังหลอก คือจิตใจเข้ามาจริงๆ อย่างป้าคำใสนี่ก็มาจริงๆ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็คือ หนึ่ง ไม่มีค่าน้ำค่าไฟ สอง ไม่มีค่าใช้จ่ายที่ว่าเน็ตว่าอะไรนี่ก็กลับบ้านได้ค่ะ ไม่มีสาเหตุอะไรบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าไม่มีจริงๆก็ต้องกลับ ไม่มีรายได้รายจ่าย คือราย รายจ่ายมันเยอะกว่ารายรับนี่ก็กลับบ้านค่ะ มัน มันอยู่ไม่ได้ มันต้องมีรายได้ ราย ราย รายได้ รายจ่ายมันสมดุลกันก็จะถูไถได้นะคะ คืออย่างป้าคำใสนี่ก็เอามาจากบ้านนี่ก็คือ <coughs> เราก็เก็บ อ่า ค่าเช่าไป แล้วก็มาจ่ายทางนี้นะคะ ก็แค่นั้นแหละ ก็ เอฟ ซี ก็อย่าถามนะคะ ก็ตามคลิปนี้นะคะ ตอบได้แค่คลิปนี้นะคะ คือลุงป้าก็ดีนะคะ อ่า ลุงก็ดีป้าก็ดี แต่ อ่า คนที่อยู่ด้วยกันนี้ถ้า ฝืน อ่า แบบว่าไม่แบ่งปันกันนี้มันก็พังไปเลยนะคะ ก็ส่วนมากจะเหลือแต่ผู้หญิงนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้จบลงแค่นี้ค่ะ ตอบได้แค่นี้เด้อค่ะ อ่า ไม่ต้องโทรมาถามป้าคำใสเด้อ